สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ NOWA Entertainment นะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งการมาอ่านดวงให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ได้รับฟังเป็นแนวคิดนะคะ ในชีวิตประจำวันกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ปูจะขออ่านดวงของชาวราศีมีนนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ช่วงนี้ไม่มีอะไรทำนะคะ ก็เป็นช่วงที่เงียบเหงามากๆนะคะสำหรับ YouTube นะคะกับการทำโปรเจกต์ในเรื่องของการทำเพลงของปูนะคะ ก็เลยมานั่งอ่านดวงนะคะ ให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ มาเริ่มอ่านดวงกันเลยค่ะ ไม่รอช้านะคะ ในเดือนนี้นะคะเป็นชีวิตที่ค่อนข้างสวยงามนะคะ คุณมีความคิดที่คิดบวกนะคะ คุณเป็นคนที่คิดบวกนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ แล้วมันจะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยมีมีสิ่งดีๆเข้ามานั่นเองค่ะคุณ มีแพลนนะคะที่จะ เกี่ยวกับในเรื่องของการงานนะคะ ที่มันจะทำให้คุณเนี่ยมีเงินมีทองนะคะ มากองไว้ตรงหน้าของคุณนะคะ แล้วคุณจะยิ้มได้ด้วยนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะ งานของคุณเนี่ยจะดีมากๆนะคะ เพราะว่ามันจะทำเงินให้คุณนั่นเองค่ะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้อง เขาเรียกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่คนเดียวค่ะ คุณจะไม่คุณจะไม่ผ่านช่วงนี้ไปคนเดียวแน่นอนนะคะ คุณจะมีคนคอยช่วยเหลืออยู่ใกล้ๆนะคะ คุณจะไม่โดดเดี่ยวนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ จุดเริ่มต้นนะคะ แห่งความสำเร็จด้วยนะคะ ในเดือนนี้นะคะ คิดสิ่งใดก็ให้ทำมันไปเลยนะคะ บอกแล้วว่าให้คิดบวกนะคะ คุณจะสามารถทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ สิ่งที่คุณต้องการเนี่ย มันจะปรากฏขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์เลยนะคะ ก็คือคุณทำอะไรไว้คุณจะแบบ เอ้ย มันเป็นไปได้เหรออะไรอย่างเงี้ย คุณทำมันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะทำมันได้นะคะ คุณจะต้องหาความรู้นะคะ เป็น เป็นช่วงเวลานะคะ ที่คุณจะได้รับงานนะคะ ที่จะทำให้คุณได้เงินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องหาความรู้นะคะ มาใส่ตัวนะคะ อาจจะมีการศึกษานะคะ ให้มากขึ้นในเรื่องของการงานที่คุณกำลังจะทำณตอนนี้นะคะ สิ่ง ทุกสิ่งนะคะ มันจะดีขึ้นนะคะ เพียงแค่ต้อง ตัดสินใจวิเคราะห์ปัญหานะคะ ที่มันมากเกินไปนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะท้อนะคะ แต่ว่าคุณก็ยังคิดบวกนะคะ ให้คิดบวกเอาไว้นะคะ ปัญหาทุกทางนะคะมีทางแก้นะคะแต่ว่าปัญหาที่คุณเจอเนี่ยมันอาจจะมีมากเกินไปเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าให้คุณเนี่ยศึกษาหาข้อมูลนะคะให้เยอะๆนะคะแล้วมันจะทำให้ ชีวิตของคุณเนี่ยดีจริงๆนะคะทั้งในเรื่องของการงานและการเงินนะคะ ทางทางที่คุณกำลังจะทำอยู่เนี่ยมันเป็นทางที่ดีขึ้นนะคะแต่ว่ามันอาจจะยากนิดนึงนะคะมันไม่เหมือนชาวบ้านนะคะมันไม่เหมือนชาวบ้านเลยนะคะแต่ว่า มันจะทำให้ชีวิตคุณดีจริงๆนะคะทำอะไรที่ไม่เหมือนใครเนี่ยค่ะมันก็จะยากแต่ว่าเวลาประสบความสำเร็จเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะก็จะประสบความสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์อย่างที่ไพ่ได้บอกเอาไว้นะคะ คุณอาจจะมีภาระค่อนข้างเยอะนะคะงานคุณอาจจะมีเยอะนะคะแต่ว่าคุณก็ไม่ได้ แบกรับภาระคนเดียวนะคะมีคนคอยช่วยเหลืออุ้มชูคุณอยู่นะคะอยู่ข้างๆคุณนะคะคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะอยู่คนเดียวนะคะคุณจะรับภาระคนเดียวนะคะ มันอาจจะมีความท้าทายใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นนะคะอะไรที่ทำแล้วสำเร็จนะคะให้คุณตรวจสอบสัญญานะคะอาจจะมีการ มีการทำเอกสงเอกสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้คุณ เช็คให้ดีๆนะคะแต่ว่างานเนี่ยมันคืองานที่ท้าทายจริงๆนะคะ เนี่ยค่ะสุดท้ายแล้วนะคะคุณจะมีความสุขมากๆนะคะเกี่ยวกับสิ่งที่คุณได้รับนะคะในการทำงานในครั้งนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือให้คุณตั้งใจนะคะคิดในแง่บวกนะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะปูขอดูในเรื่องของความรักหน่อยค่ะความรักไม่ออกนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะบางท่านนะคะอาจจะละเลยนะคะเขาบอกว่ามันจะเป็นช่วงเวลาของการที่คุณจะต้องทำอะไรเกี่ยวกับความรักสักอย่างหนึ่งนะคะแล้วความรักของคุณเนี่ยมันจะดีเยี่ยมเลยนะคะความรักในครั้งนี้นะคะมันทำให้ชีวิตคุณดีจริงๆนะคะทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งความ สำเร็จของคุณนะคะทั้งในหน้าที่การงานและการเงินนะคะแต่ว่ามันอาจจะยากนิดนึงแต่ขอให้ตั้งใจนะคะสู้ๆนะคะเป็นปูเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะสำหรับชาวราศีมีนค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ปูด้วยนะคะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ